<laughs> หยอกๆนะคะหยอกๆผมอยู่บนเขาครับ อ๋อ อยู่บนเขา ก็ไม่เป็นไร อยู่บนเขาก็ มันยามลงมาหากันก็ไหลตรูดลงมาโลดเนาะ <chuckles> กำลังใจ พี่สาวครับ ขอบใจครับ น้องชายขอบใจขอบใจมากๆ บ่มีไผจักเทื่อว่าซั่นว่า อืม ไม่เชื่อหรอก พี่แหม่มไม่เชื่อ ไม่เชื่อ บอกเลยนะ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง หนูไม่เชื่อ มันมีอยู่ในใจนี่แหละ แต่ไม่กล้าบอกใคร ถูกไหม พี่แหม่ม โกหกใครบอกโกหกได้ แต่โกหกน้องไม่ได้ พี่แหม่มจ๋า บ่มีไผจักเทื่อว่าซั่นว่า <laughs> ฮะ เขา เขาอิหยัง คือบ่เคยได้ยินชื่อจักเที่ย <laughs> วินนี่หัวเราะมา <laughs> มามาวินนี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาสี่สิบนาทีเดี๋ยวสิลง เหลืออีกสองนาที สองนาทีลงอีหลีลงอีหลี พุ่นน่ะอ่ะจริงๆพี่แหม่มอ่าน้องพูดแทงใจดำใช่ไหมใช่เปล่า อย่าให้เจอกันนะ อย่าให้เจอกันนะ คนไทยก็รักเธออยู่ คนไทยก็รักเธออยู่ แน่นอนอยู่แล้ว คนไทยเรารักกัน ใช่ไหม จับมือกันไว้ คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย สามคนนี่ไม่รู้ว่าจะรอดตายหรือเปล่านะ <laughs> แอบรักแม่นบ่สันว่าแน่แน่นอน แน่นอน มันมันมีมันมันมีโจทย์ตอบอยู่แล้ว อยู่ในใจอยู่แล้ว เขาคือไปกันทั่วแท้ว่าผมคุยกับพิงกี้ ผมบ่ได้จีบเพิ่นว่าซั่นว่า เอ้าก็บ่จีบจั่งใด อั่น โตอาจสิบ่ได้จีบนะวินนี่ แต่พิงกี้มันนำโต <laughs> พิงกี้มันมาถามพี่สุพี่สุพี่สุว่าซั่นว่า บอกน้องแหน่บอกน้องแหน่ว่าซั่นมาคุมถามเนาะพ่อเขาบอกว่าคนคนบ้านเดียวกันเด้อพิงกี้ซั่นดอก มามามาสินบนสินบนสินบนซั่นดอก ใส่ซองมาเดี๋ยวนี้ใส่ซองมาคันบ่ใส่ซองมาแล้วบ่ได้จีบแท้ๆซั่นดอก <laughs> เฮ้ยพี่สุพี่สุว่าซั่นว่า ตาเพิ่นยังคมๆเนาะแนมเนาะอื ม แบบตาพิงกี้เนาะ แบบ อืม พี่สุ อืม บอกน้องแหน่ บอกน้องแหน่ ว่าซั้นว่า อืม เลาอายุเท่าใดแล้ว ว่าซั้น เออ เลา เลาคนบ้านเดียวกันกับเจ้าอีหลีติ ว่าซั้นว่า เอ้า สิตั๋วเฮ็ดหยังเนาะ ซั้นดอกเนาะ เออ เลาแฮ่งเป็นคนตาเนาะ ตาเลาแนม ยามแนม แนม แนมข้างข้างเนาะ อืม คมคมซะแล้ว อี แบบสุดยอด ตาพิงกี้สุดยอด ตาเหี่ยว ใช่ <chuckles> โตระวังให้ดีนะ เขาสิโฉบโตไปน่ะ โตบอกว่าผมบ่ได้จีบ ผมบ่ได้จีบ บ่ได้จีบก็ช่าง อืม เขาสิโฉบโตไปเด้อ สิบอกให้ <chuckles> ทำไมต้องมองข้าง ๆ ว่าซั้นว่า อืม สงสัย เขาเรียก เขาเรียก เขาเรียกอะไรอะ อ่า คล้าย ๆ กับว่า เขาเรียก เขาเรียกอะไรอะพี่แหม่ม เขาเรียกอะไรฮึ ผมจีบได้บ่ อืม จริง ๆ แล้วถามว่าจีบได้ไหม ก็จีบได้ มัน มันไม่มี มันไม่มีข้อแม้หรอก แต่ทีนี้ว่ามันจะเป็นใน ในรูปแบบไหน อะไรประมาณนี้ อิหยังเนาะ อืม เราก็คุยกันไปม่วนซัวหัวม่วนกันไปจั่งซี้ล่ะ เนาะ บ่มีปัญหา สี่สิบเอ็ด แล้ว มาจะพาลงทีนี้ มา พี่เทพ นำมาเด้อ งวด อั่น งวดหน้าขึ้นกินข้าว มาเบิ่ง มาเบิ่งข้อยกินข้าวอีก เอ้า